แต่ว่าเป็นสภาพไหนมา
สวัสดีครับ มาพบกับกับเซลอาร์ครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเมืองรถ มือสองนะครับเป็นลูกค้ามาเมืองรถมือสอง
สตาร์ทเกี่ยว
ครับ
ยังเป็นรีวิว
เอาผมก็บอกรถผมเองสิ
อ่า ไอเดี๋ยวฟ้าเพิ่นฟ้าเพิ่น เมืองเครื่องนะครับเสียน้องที่ฟ้าเพิ่นเมืองมึงไงโอ้ มีแต่ถ่ายอย่างเดียว นะครับรถอยู่นี่มี
ใช่ค่ะ
อ่า
บอกนี่
สามสี่ขั้นนะครับอยู่นี่มี แอล ซี ศูนย์ สองขั้นแล้วก็ ซี เจ็ด ขั้นหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นตัว แอล สามหก นะครับราคาบ่แพง นะครับ เป็น อยากลองเมืองนะครับ อยากลองเมืองว่ามันเป็นจังได นะครับ ขั้นนี้ตั้งราคาไปที่สองแสนนะครับ ราคาสองแสน แต่ว่าถ้าว่าบ่วิดเดือนนี่ก็เดือนหน้าลูกค้าผมสิมาเอาอยู่ <laughs> มกราเพิ่นว่าก็ติดรอเพิ่นได้บ่แค่นั้นล่ะ นะครับเดี๋ยวไอ้ ผ้าเพิ่นนะครับ สตาร์ทเครื่องเมืองก่อนนะครับมันเป็นจังไดนะพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบชุดนะครับใบมีดผานตัวโรตารี่แต่ว่าปัญหาก็คือ แบตรถมือสองส่วนหลาย นะครับแบตจะเสื่อมสภาพนะครับ แบตเพิ่นจะเสื่อมสภาพนะครับเอาไว้เพิ่น นะครับ เดี๋ยวหาแนวค้ำให้เพิ่นก่อน หาไม้มาค้ำไหม หาไม้มาค้ำนะครับ เดี๋ยวหาไม้หามาค้ำให้เพิ่นก่อนนะพี่น้องอ่า ว่ามันสิเป็นจังไดต่อนะครับสตาร์ทติดบ่ นะครับมาล่อลุ้นกันนะครับ อ่าติดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เป็นรถคุณหมอ
เครื่อง นะครับ
ก็มี ก็มีสามหกตัวแรกพอ แม่บอก ของของสร้างของของพลัง
ฟัง ฟังเสียงเอาพี่น้องเลย ผู้ใดสนอกสนใจนะครับก็ โทรเข้ามาสอบถามกันได้มาลองมึงนะครับพ่อเอากระจังเอา นะครับ ราคาก็อยู่ที่ นะครับสองแสน นะครับอุปกรณ์ครบชุด ได้ที่ จะล่องนะครับ เอาไป
ดับแนวไหนวะดึงดับบ่ก็ได้ดึงดับ
จะเพิ่งนับ
ไอ้บ่ไอ้บ่ดับบ่
ครับอยากจะล่องอยากจะ เอาไปใส่นะครับก็ เอามาเบิ่ง นะครับ
ได้ของได้หลาย
Control นะครับ control อย่างที่ผมว่านะมันเสียงดัง เอานะ เป็นใน control ตัวนี้ เป็นใน control ตัวนี้ ก็ตามราคาละพี่น้องผู้ใด อยากเอาไปนะครับ แต่งเมืองล่องเมืองนะครับ นะครับเดี๋ยวให้เพิ่น พิจารณานะครับ อ่าพิจารณาเมือง นะครับ ราคาสองแสนกับซ้ำนี่ละ นึกว่าก็เอาตัวนี้ขึ้นมาราคาตัวนี้ก็สามแสนกว่าสภาพ นิ่งๆเครื่องหมดปัญหา นะครับตัวนี้สามแสนหก ตัวนี้ก็ สามแสนสามต่อรองได้ นะครับสี่สิบเจ็ด นะครับเครื่องก็ดี อันดีอยู่แต่ว่า เครื่องดีครับ เครื่องดีเกียร์ใส่ได้อันนี้ มันก็ตามราคาแหละครับรถมือสองเนาะ
แม่นแม่น
นะครับ
รถมือสอง
ตัวนี้เพราะว่ามันได้อุปกรณ์ครบชุดนำ นะครับปัญหา เอ่อคือมัน อุปกรณ์มันครบชุดเท่ากับบ่ได้ไปหาตัวอื่นใส่นะมันก็ ไอ เอาง่ายๆก็คือ
ตัวใด
มันก็
ไปไปพิจารณาก่อน
ครับลองไปพิจารณามึงหรือว่า
คันแม่นบ่นั่นก็เล่นของใหม่เลยคือบักทุกมันว่า
อ่า
ฟังมันเลย ของใหม่นี่เงินสดหลายปานใดเนาะ
เงินสดกับ หกแสนกว่าครับ
แสน
ครับ
หกแสนคันดาวสามแสนนี่สามแสนนี่อยู่กับเอาเงินสดได้บ่
อุปกรณ์ เอาเงินสดหมายความว่า
คือดาวสามแสนและอีกสามแสนนี่ประมาณสามสี่เดือนประมาณ
สามสี่เดือน ถ้ามีหลักทรัพย์น่าจะได้หลักทรัพย์คำ
อ๋อเป็นจังสัน
ครับ เดี๋ยว อ่ะ นะครับผู้ใดที่สนใจรถมือสองนะครับเอาฝากคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปคุยกัน